ขอน้อมน้อมองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมด้วยพระธรรมและพระอริยสงฆ์ กราบน้อมรำลึกนึกถึงท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรด้วยความเคารพบูชา ขอโอกาสพระเถรานุเถระ เพื่อนพระภิกษุสามเณรทุกรูป ขอเจริญพร ขอความสุขสวัสดีความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแด่ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราท่านทั้งหลาย ได้มาทำบุญใส่บาตรถวายภัตตาหารณ วัดศรีรัตนธรรมาราม ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันพุธที่2 สิงหาคมพุทธศักราช 2566 ขออนุโมทนากับคณะเจ้าภาพ ถวายภัตตาหารเช้าภัตตาหารเพลและน้ำปานะ ได้แก่ 1. พระครูวิมลศรีลวิเทศ พระอาจารย์อ่อนมุทุจิตโต ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดป่าธรรมชาติ รัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาและคณะศิษยานุศิษย์ 2. สถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา 100 ซิปโก้ 2 ทวีมิตร สาขาในเครือดร.ณรงค์ทัศนนิพันธ์ 3. ครอบครัวจันยารุ่งโรจน์ วันนี้พระสงฆ์รับบิณฑบาตจำนวน50รูปสามเณร16รูป ฆราวาส309ท่าน
สา ธุ สา ธุ สา ธุ อนุโมทามิ
ขออนุโมทนากับ คณะเจ้าภาพโดยมีพระครูวิมลศีลวิเทศ สถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา100แล้วก็ครอบครัวจันยารุ่งโรจน์ ตลอดจนญาติโยมสาธุชนทั้ง309ท่านที่เป็นเจ้าได้เดินทางมาทำบุญใส่บาตรถวายภัตตาหารณ วัดศรีรัตนธรรมาราม ขอเชิญทุกท่าน นั่งตามอัธยาศัย เราได้ ประกอบพิธีหรือว่าทำบุญ เนื่องในวัน อาสาฬหบูชา หลวงพ่อท่าน เวลาสวดมนต์ คาถาเนี่ยคาถามีอยู่คาถาหนึ่งยังใช้คำว่า สมณกิจสมณธรรม ไม่บอกว่าเป็นคาถาไหนแต่ว่ามีคาถามีคำคำหนึ่ง ก็จำขึ้นใจว่าที่เราทำ กิจกรรมใดๆหรือว่าการประพฤติปฏิบัติในทางพระพุทธศาสนาเนี่ย เป็นการปฏิบัติ สมณกิจสมณธรรม คำว่าสมณะแปลว่าสงบ สมณกิจก็กิจอันสงบสมณธรรมก็คือธรรมอันสงบ เราได้ประกอบพิธี อาสาฬหบูชา เพื่อเป็นการปฏิบัติสมณกิจสมณธรรมในทางพระพุทธศาสนา มีการใส่บาตรมีการถวายเทียน แล้วเทียนที่โยมถวายมา100 กว่าคู่เนี่ย เราก็จะน้อมนำไปถวาย ตามอารามต่างๆให้ได้อานิสงส์ด้วยกัน ไป สมุทรปราการบ้างไป ตามจังหวัดต่างๆบ้าง ถ้าเกิดโยมมีโอกาสเราก็ไปถวายด้วยกัน ฝ่าย เลขาท่านจะทำกำหนดว่า วันนี้ไปที่นี่วันนี้ไปที่นี่วันนี้ไปราชบุรีวันนี้ไป สระบุรีวันนี้ไป กาญจนบุรีอย่างเงี้ยวันนี้ไปชลบุรีวันนี้อยู่สมุทรปราการให้ทำกำหนด แล้วก็เจ้าเทียนที่เราร่วมกันถวายมาทั้ง100 กว่าต้นเนี่ย ไปถวายตามอารามต่างๆให้ท่านได้จุด เป็นพุทธบูชา บูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงเป็น ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง แล้วก็ เคารพ ใน คุณของพระพุทธเจ้า ไม่มีการปฏิบัติอื่นใด ที่จะแสดงซึ่งความศรัทธาเลื่อมใสนอกจากการปฏิบัติตามธรรมที่พระองค์ได้ทรงตรัสรู้แล้วก็การบูชาไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ธูปเทียนเป็นต้น ดังนั้นก็ ให้ได้อานิสงส์ผลบุญด้วยกันว่าสิ่งที่เราถวายมาเนี่ย ทุกต้นทุกคู่เนี่ยจะไปถวายตามอารามต่างๆตามต่างจังหวัดสกลนครหนองบัวลำพูนอุดรเนี่ย ไปถวายให้ได้อานิสงส์ร่วมกันทั้งหมด จุดขึ้นพร้อมกันบูชาพระรัตนตรัยเป็นแสงสว่างแห่งดวงปัญญาดวงประทีป นะโดยเฉพาะต่างจังหวัดเนี่ยท่าน จำเป็นต้องใช้เป็นประโยชน์ อันนี้ก็จุดบูชานะที่กรุงเทพหรือว่าวัดศรีรัตนธรรมารามก็บูชาเช่นเดียวกันแต่ว่าต่างจังหวัดท่านไม่มีไฟฟ้าก็จำเป็นต้องใช้ วันนี้เป็นวัน เข้าพรรษา ถ้าเกิดตาม จริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องของ การอธิษฐานของพระ ในวันเข้าพรรษา แต่เราชาวพุทธก็ได้อนุโมทนาสาธุการกับท่าน เราก็ได้อธิษฐานด้วย พระท่านก็จะมี พิธีอธิษฐานพรรษา ตามพุทธานุญาต ตามพระธรรมวินัยแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าในช่วง3 เดือน ตั้งแต่แรม1ค่ำเดือน8จนถึง15ค่ำเดือน11พระสงฆ์จะไม่จาริกไปตามที่ต่างๆเฉกเช่นนอกพรรษา คำว่าไม่จาริกไปที่ต่างๆก็คือไม่มีการธุดงค์ไปตามป่าเขาลำเนาไพร ไปตามทุ่งไร่ทุ่งนาไปตามบ้านเรือนญาติโยมที่เคยปฏิบัติในช่วงนอกพรรษาแต่ว่าในช่วงเข้าพรรษา3 เดือนนี้จะอยู่จำพรรษาณที่ใดที่หนึ่ง อารามใดอารามหนึ่งที่พักสงฆ์ใดที่พักสงฆ์หนึ่ง ตามพุทธานุญาตตามพระธรรมวินัย เพื่ออะไรเพื่อว่าจะไม่เป็นการไปรบกวนนะญาติโยมชาวบ้านไรนาต่างๆด้วยสองก็คือเพื่อที่จะปฏิบัติ สมณกิจสมณธรรมนี่แหละปฏิบัติอยู่กับที่ เพื่อ พัฒนาการปฏิบัติยิ่งยวดขึ้นไป อย่างนี้ก็เป็นต้นทีนี้พระท่านก็จะมีการอธิษฐาน อธิษฐานเป็นการตั้งใจมั่นว่า ทำสิ่งนั้นจะทำสิ่งนี้ ตลอด3 เดือน พระอาจารย์ก็พิจารณาว่าโยมก็ควรที่จะมีอธิษฐานด้วย พระอธิษฐานเหมือนหลวงพ่อเราเนี่ยท่านเล่า ท่าน บอกว่าเราอธิษฐานไว้ ว่า จะสวดมนต์ สวดมนต์เองนะสวดมนต์เองส่วนตัวท่าน สวดมนต์และนั่งสมาธิเนี่ย ทุกวันวันละ2 ครั้ง ไม่ใช่พรรษานะไม่ใช่3 เดือนนะแต่หลวงพ่อ อธิษฐานตลอดชีวิต หมายถึงว่าอธิษฐานไว้ คำว่าอธิษฐานนี่แหละท่านเรียกว่าเป็นสัจจะที่อยู่ในใจของเรา เมื่อเป็นสัจจะที่อยู่ในใจนั่นก็เป็นบารมีก็เกิดขึ้นก็เรียกอธิษฐานบารมี เราอธิษฐานว่าจะประกอบสิ่งนั้นจะประกอบสิ่งนี้อันเป็นสิ่งที่ดีงามให้กับชีวิตเราเป็นสิ่งที่ดีงามให้กับคนอื่นเราอธิษฐานไว้เหมือนหลวงพ่ออธิษฐานจะสวดมนต์ เอง หมายถึงว่าไม่รวมกับนำพระสวดนะหมายถึงว่านำพระนำเณรสวดก็2 รอบ4 รอบก็บวกเข้าไปอีกแต่ว่าปฏิบัติเองอ่ะ ท่านจะปฏิบัติเองของท่านเนี่ย วันละ2 รอบ ตี 2ตี 3ตี 4ท่านก็ลุกขึ้นมาปฏิบัติมาสวดมนต์นั่งสมาธิของท่าน เย็นๆนะ5 โมง 6 โมงท่านก็ปฏิบัติของท่าน แต่ท่านไม่ได้ปฏิบัติแค่3 เดือนท่านอธิษฐานไว้ตลอดชีวิต อันนี้ครูบาอาจารย์ที่ท่านปฏิบัติหรือแม้กระทั่งท่านอธิษฐานสิ่งนั้นสิ่งนี้ไว้ให้การปฏิบัติที่ยิ่งยวดขึ้นไปการปฏิบัติที่เข้มงวดขึ้นไปในช่วงเข้าพรรษาอย่างเงี้ยพระท่านก็มีการอธิษฐานเอาไว้ ทีนี้พอเป็นโยมเราเนี่ย เราก็ควรจะมีการปฏิบัตินะเพิ่มพูนการปฏิบัติของเราให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป การอธิษฐานคือความตั้งใจเอาไว้ว่าเราจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เป็นสัจจะบารมีเป็นสัจจะอธิษฐาน ให้กับเราว่าข้าพเจ้าจะนั่งสมาธิ เดิมทีนั่งวันละ5 นาทีเพิ่มขึ้นอีก1 นาทีอธิษฐานไว้ว่าจะปฏิบัติวันละ6 นาทีอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นอธิษฐานแล้วก็ปฏิบัติตามแรงอธิษฐานนั้นพอปฏิบัติได้อานิสงส์ก็เกิดขึ้น อันนี้ก็เป็นการยิ่งยวดข้าพเจ้าจะสวดมนต์ทุกวัน นะไม่ขาด ข้าพเจ้าจะทำสมาธิทุกวันไม่ขาดแม้กระทั่งหรือไม่ข้าพเจ้าจะมาใส่บาตร ที่วัดศรีรัตนธรรมารามทุกวันไม่ขาดอย่างเงี้ยก็เป็นอธิษฐานอย่างหนึ่ง ในช่วงเข้าพรรษา หรือไม่ก็มือไม่ก็ งดเหล้าไม่ดื่มแอลกอฮอล์หรือว่าไม่ทำที่เป็นอบายมุขหรือแม้กระทั่งจะสำรวมจิตสำรวมกายตัวเองเอาไว้ พอถ้าเกิดเราอธิษฐานอย่างนั้นตั้งใจไว้อย่างนั้นเนี่ย พอเราไปต้องซึ่งสิ่งที่เราอธิษฐานไว้เนี่ยจิตมันจะมีตัวเตือนขึ้นมา กับการที่เราปล่อยไปเลย เช่นว่าข้าพเจ้าจะตั้งใจมาทำบุญใส่บาตรทุกวันตอนเช้าตลอด3 เดือน พอถึง เย็นมาหรือว่าตอนเช้ามาจะเตือนเลยว่าโอ้เราอธิษฐานไว้ต้องไปทำตามอธิษฐานนั้นข้าพเจ้าจะสวดมนต์ทุกวันตอนเช้านั่งสมาธิทุกวันตอนเช้าที่บ้าน วันละ15 นาทีพอถึงเวลามันก็จะเตือนกับการที่เราปล่อยไปเลยไม่ได้มีสัจจะหรือความตั้งใจไว้ก็จะเป็นไปตาม ธรรมดาธรรมชาติปล่อยปละละเลยในการประพฤติปฏิบัติบ้างแต่เกิดเราอธิษฐานเนี่ยมันจะมีตัวเตือนขึ้นมา แล้วก็ปฏิบัติตามแรงอธิษฐานความตั้งใจนั้นอย่างนี้เป็นต้น มีพรรษา หนึ่งพระอาจารย์อธิษฐาน พรรษาไว้ว่าจะนอนตะแคงขวา มีหลายข้อแต่ว่าข้อหนึ่งบอกว่าจะอธิษฐานให้ตัวเองว่าจะนอนตะแคงขวา จะมีสติ นั่นเรียกว่านอนสีหไสยาสน์นอนตะแคงขวา เพราะว่าอะไรเพราะว่า การนอนตะแคงขวาเนี่ย เหมือนกับเป็นสีหไสยาสน์นะนอนอย่างราชสีห์นอนอย่างมีสติ มันก็มีตัวเตือนนะพอเรา จำวัดไป สักพักหนึ่ง คือกลางคืนมาสติมันไม่มีรู้สึกตัวขึ้นมาเอาไม่ตะแคงขวาเราต้องรีบตะแคงขวาแล้วเนี่ยอันนี้เราตัวสติตัวเตือน ดังนั้นเราอธิษฐานไว้ว่า เราจะ ปฏิบัติยังไงในช่วงพรรษาที่เราตั้งสัจจะคืออธิษฐานะบารมีพอเราทำได้บารมีก็เกิด อันที่สองคือการรู้จัก ควบคุม สำรวมสังวร ในความคิดในคำพูดการกระทำในช่วงพรรษาของเราเนี่ย ให้เราคุมตัวเองอย่างนั้นมันจะมีธรรมะคือการข่มใจของตัวเองเอาไว้ นะเวลาเรา ปฏิบัติหรือเราตั้งใจในช่วงพรรษาเนี่ยพระท่านยังปฏิบัติเราก็ปฏิบัติด้วยควบคู่กันไปเป็นพุทธศาสนิกชนความคิดไหนที่เป็นอกุศลความคิดไหนที่เป็น ทางที่ไม่ดีความคิดไหนที่เป็นอบายมุขก็ควบคุมมันไว้คำพูดไหนที่เป็นคำเท็จคำส่อเสียดคำเพ้อเจ้อคำไม่เป็นจริงก็ข่มมันไว้การกระทำไหนที่เบียดเบียนตนเองเบียดเบียนคนอื่นก็ข่มมันไว้ ในช่วงพรรษาเราปฏิบัติอย่างนั้นได้ แล้วต่อมาก็คือการ มีสักขันติคือความอดทนอดกั้นความตั้งใจในการประพฤติปฏิบัติของเรายิ่งยิ่งขึ้นไป ก็เชื่อว่าได้ ร่วมกันปฏิบัติ ในช่วงวันเข้าพรรษาเพื่อให้เกิดอานิสงส์ เกิดบารมีเกิดบุญเกิดกุศลเกิดขึ้นสำหรับเราผู้ปฏิบัติ ดังนั้นวันนี้เนี่ยเป็น วันอธิษฐานพรรษา ในพรรษาการ 2566 ใครที่ ยังไม่คิดว่าจะอธิษฐานอะไรก็อธิษฐานอย่างน้อยก็ข้าพเจ้าจะนั่งสมาธิวันละ5 นาที ขออย่างนั้น หรือว่าข้าพเจ้าจะสวดมนต์ ไม่ต้องเอาทำวัด ไม่ต้องเอาทำวัดสวดมนต์จนยาวก็ได้ข้าพเจ้าจะสวดอิติปิโสวันละ1 รอบเนี่ย3 เดือน90 รอบนะโอ้ยไม่ธรรมดา นะ ไม่ทั้งสมาธิวันละ5 นาที เดือนหนึ่งได้450 นาที7 ชั่วโมงครึ่ง3 เดือนก็ไปละหลายชั่วโมง 20-30 ชั่วโมงได้ปฏิบัติได้ทำ นะครับข้าพเจ้าจะ ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้กับพ่อกับแม่ไหว้พ่อไหว้แม่ปฏิบัติตามครูบาอาจารย์เนี่ยเป็นอังอธิษฐานพอทำได้แล้วบารมีก็เกิด เพราะว่าแม้กระทั่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครูบาอาจารย์ผู้ปฏิบัติเนี่ย การจะมีบุญวาสนาบารมีขึ้นมาได้ก็เพราะสิ่งเหล่านี้ที่ท่านได้สั่งสมที่ท่านได้ทำ พอทำได้แล้วก็เป็นบุญเป็นวาสนาเป็นบารมีบารมีก็เกิดบารมีก็เพิ่มพูนบุญกุศลก็เพิ่มพูนขึ้น การบรรลุก็เกิดขึ้น บารมีถึง10ประการนะที่ท่านได้แสดงไว้เนี่ย ไม่ใช่ทำข้อใดข้อหนึ่งแล้วเป็นบารมีขึ้นมาต้องประกอบรวมกันทั้ง10ประการเพื่อได้อานิสงส์ผลบุญ ดังนั้นก็ให้ข้อคิด แนวทางให้กับทุกท่าน ในช่วงเข้าพรรษาว่า เราเป็น พุทธบริษัทญาติโยม ไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุไม่ว่าจะเป็นสามเณรญาติโยมให้เราตั้งใจแห่งการปฏิบัติ ในการ เข้าพรรษาว่าเราจะประกอบสิ่งใดสิ่งหนึ่งอธิษฐาน สิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือว่า ถ้าเกิดจะเหมือนพระ ไว้ ว่าจะ ช่วงพรรษาจะอยู่ในบ้านนี้ไม่ไปไหนอย่างเงี้ย <laughs> ช่วงตลอด3 เดือนเนี่ย <laughs> อันนี้ก็เป็นช่วงเข้าพรรษาดังนั้นก็อนุโมทนา กับญาติโยมสาธุชนที่ เดินทางมาทำบุญใส่บาตรถวายภัตตาหารณ วัดศรีรัตนธรรมาราม ขอให้การเข้าพรรษาปีนี้เป็นพรรษาแห่งการประพฤติปฏิบัติร่วมกัน ทำที่ไหนก็ทำได้ทำที่ไหนก็ปฏิบัติได้แต่ขอให้เป็นการ ประพฤติปฏิบัติธรรมร่วมกันสามัคคีธรรมในการปฏิบัติโยมอธิษฐานในการปฏิบัติพระอธิษฐานในการปฏิบัติก็ปฏิบัติร่วมกันพอปฏิบัติร่วมกันความสุขความสงบ คำว่าสมณกิจสมณธรรมธรรมอันสงบกิจอันสงบมันก็เกิดขึ้นกับเราท่านทั้งหลาย นะช่วยกันรักษาแนวทางปฏิบัติคำสอนพระพุทธศาสนาเอาไว้ก็ให้ความตั้งใจของทุกท่านประสบ แต่ความสุขความเจริญขอให้ความตั้งใจของทุกท่านสำเร็จ นะก็ขอให้ประพฤติปฏิบัติตามแนวทางคำสอนให้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ
สา
สา
ธ
ธุุ
สา
สา
ธุ
ธุ
อ
อนุโมทาม
นุโมทามิ ค่ะในลำดับต่อไปก็จะเป็นพิธีถวายสังฆทานค่ะเจ้าภาพถวายภัตตาหารเช้าภัตตาหารเพลและน้ำปานะค่ะคณะแรกค่ะพระครูวิมลศิลวิเทศพระอาจารย์อ่อนมุทุจิตโตผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดป่าธรรมชาติรัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาและคณะศิษยานุศิษย์ค่ะ คณะที่2ค่ะสถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา100ซิปโก้2ทวีมิตรสาขาในเครือดร.ณรงค์ทัศนนิพันธ์ค่ะคณะที่3ค่ะครอบครัวจันยารุ่งโรจน์ค่ะก็ขอเรียนเชิญคณะเจ้าภาพได้นำพานออกไปด้านหน้านะคะเป็นตัวแทนสาธุชนได้ยกถวายค่ะและท่านที่นำ ผ้าไตรมาก็เรียนเชิญนะคะไปที่พระสงฆ์รูปที่4นะคะค่ะเรียนเชิญเลยค่ะ ต่อเลยนะคะท่านที่นำชุดสังฆทานมาก็ ต่อพระสงฆ์แต่ละรูปเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเมื่อ เราจะกล่าวคำถวายพร้อมกันแล้วค่อยยกนะคะเดี๋ยวนั่งก่อนนะคะวางไว้แล้วก็ ค่ะ ค่ะวางไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะกล่าวคำถวายพร้อมกันก่อนนะคะ
เชิญเลยครับ ขณะนี้ท่านเจ้าภาพซึ่งจะเป็นตัวแทนเราท่านทั้งหลาย ยกพานจตุปัจจัยไทยธรรมพร้อมแล้ว เรียนทุกท่านนะครับน้อมจิตน้อมใจขึ้นด้านอาสนะสงฆ์ด้านประธานสงฆ์ เมื่อทุกท่านพร้อมแล้วว่านะโมสามจบพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ